สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Rocky DIY นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบใช้งาน ตัวโมดูล RS485 นะครับ โดยจะใช้ ตัว Arduino Uno R3 นะครับ อ่านค่าอุณหภูมิและก็ความชื้นนะครับ ส่งข้อมูลมาที่ตัวโมดูล RS485 นะครับ มาให้ NodeMCU แล้วก็ NodeMCU จะส่งค่า ไปที่แอป Blynk นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันได้เลย นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับตัวโมดูล RS485 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ การเชื่อมต่อแบบ ซอฟต์แวร์ serial นะครับ ก็คือตัว Arduino เนี่ย จะส่ง ข้อมูลมาที่ตัว RS485 1 ตัว แล้วก็ ตัว RS485 เนี่ยจะแปลงข้อมูลจาก serial นะครับ เป็น สัญญาณ RS485 แล้วก็ส่งมายังอีกโมดูลหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวโมดูล RS485 ก็จะแปลงสัญญาณ ตัวซอฟต์แวร์ serial นะครับ มาที่ตัว NodeMCU นะครับ จากนั้น NodeMCU ก็จะ ส่ง ข้อมูลนะครับ มาที่แอป Blynk ตัวโมดูล RS485 นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันเลยก็คือมีระยะทางที่เชื่อมต่อได้ไกลนะครับ ถึง 1,200 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าข้อเสียจะมีอยู่หนึ่งอย่างก็คือ สามารถรับส่งได้แค่ทางเดียว หรือเรียกว่า half duplex นะครับ ก็คือ ส่งได้อย่างเดียวจะรับไม่ได้นะครับ นอกจากจะ ประกาศให้ ตัว direction control เนี่ยครับ เป็นการประกาศสลับกัน ก็คือถ้าเกิดอยากให้ตัวนี้ส่ง ก็ต้องประกาศให้ตัวนี้เป็น high แล้วก็ตัวนี้เป็น low แล้วก็ถ้าอยากให้ตัวนี้รับก็ต้องประกาศเป็น low แล้วก็ตัวนี้เป็น high นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเขียนโปรแกรม ในที่นี้ผมเขียนให้ตัว Arduino Uno เป็นตัวส่งค่ามาให้ตัว NodeMCU นะครับ ส่วนแอป Blynk นะครับ แอปพลิเคชัน Blynk อันนี้ผมจะไม่พูดถึงรายละเอียด มากมายนะครับ หลายคนก็อาจจะ รู้อยู่นะครับว่ามีอะไรบ้าง การตั้งค่าแอป Blynk ของผมก็มีเอาคร่าวๆนะครับ ก็จะมี ตัว เกจนะครับ ตัวเกจที่รับอุณหภูมิมานะครับ แล้วก็ตัวเกจที่รับ ความชื้นมานะครับ ตัวนี้ผมประกาศเป็น Visual Pin นะครับ แล้วก็มีตัวจอ LCD นะครับ ตัวนี้ ก็ รับเป็น Visual Pin มา V0 ก็จะเป็นอุณหภูมิ V1 ก็เป็น ความชื้นนะครับ รับค่ามา แล้วก็จะมีตัวกราฟ นะครับ กราฟก็จะมีตัว อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ ก็0ถึง100ตัวความชื้นก็เช่นเดียวกันนะครับ0ถึง100ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนโค้ดโปรแกรมและก็การต่อวงจรนะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราไปติดตามชมกันได้เลย สำหรับโปรแกรมนะครับ โปรแกรมจะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่ 1 จะเป็น ส่วนของ Arduino นะครับ ที่ ส่งข้อมูล ไปยัง NodeMCU นะครับ โดยที่ผมได้ รูปที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็คือการต่อวงจรนะครับ ก็ Arduino Uno นะครับ ก็ต่อตามนี้ก็จะเป็นขา 7 นะครับ ต่อกับขา RO โมดูล RS485 นะครับ ขา 8 ก็ต่อกับขา DE นะครับ แล้วก็ขา 3 หรือว่า Direction Control นะครับ จะต่อร่วมกันกับขา DE แล้วก็ RE นะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับก็จะเป็นกาว ของตัว Arduino แล้วก็จะเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับของตัว Arduino นะครับ ตัวโมดูล DHT22 ก็จะต่อไฟแล้วก็ กาว แล้วก็สายสัญญาณก็จะเป็น ขา 2 นะครับ ส่วนฝั่งรับ ตัว NodeMCU นะครับ ขา R0 ก็จะต่อไว้กับขา D5 นะครับ แล้วก็ขา DI ก็จะต่อไว้กับ ขา D6 นะครับ ส่วนขา DE RE นะครับ Direction Control จะต่อไว้กับขา D4 นะครับ ส่วนไฟเลี้ยง VCC นะครับ ผมต่อไว้กับ Vin นะครับ แล้วก็ตัวกาวก็ต่อไว้กับกาวนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในโปรแกรมฝั่งที่เป็น ฝั่งตัวรับนะครับ ตัวของ Arduino นะครับ ก็จะมี Library Software Serial นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับ เชื่อมต่อ กับตัว RS485 นะครับ แล้วก็ Library ของ DHT นะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะมา define ขา TX นะครับ หรือว่า Transmission นะครับ ตัวเป็นขา 8 นะครับ ที่ต่อกับขา DI นะครับ ตัวนี้คำอธิบายตรงนี้ แล้วก็ขา 7 ต่อกับขา RO นะครับ ขา Receive นะครับ ส่วน Direction Control นะครับ ขา 3 ตัวนี้ต่อกับ DE แล้วก็ RE นะครับ แล้วก็มาประกาศเป็น Software Serial ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะมาประกาศตัวแปรเพื่อเก็บข้อมูล Array นะครับ ของตัวอุณหภูมิ แล้วก็ตัวแปรเก็บข้อมูล Array ของตัวความชื้นนะครับ แล้วก็จะมา กำหนดขา การส่งนะครับเป็น 1 นะครับ หรือว่าเป็น High นะครับ ตัวนี้ กำหนดขารับเป็น 0 หรือว่าเป็น Low นะครับ แล้วก็มากำหนดขาของ DHT22 นะครับ โอเค ก็มาประกาศ ตัวแปรรับค่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นตัวนี้นะครับ ส่วนใน void setup นะครับ ก็จะมีตัว serial begin ตัวนี้ 9600 ก็ กำหนดอัตราการแสดงข้อมูล ออกทาง serial monitor นะครับ แล้วก็ RS485 serial begin ตัวนี้กำหนดความเร็วในการส่งข้อมูลนะครับ ที่ 9600 Pin mode ตัวนี้ direction control นะครับกำหนดให้เป็น output นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น LED built-in นะครับ ไว้สำหรับ แสดงค่า ตอนที่ เวลาส่งข้อมูลนะครับ ให้ LED ติดนะครับ ก็มีประมาณนี้ ส่วนใน void loop นะครับ ใน void loop ก็จะใช้ฟังก์ชัน milli นะครับ ในการ delay การส่งข้อมูล ไปที่ตัว NodeMCU นะครับ ซึ่งถ้าเป็นคำสั่ง delay เนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ ปัญหาในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือถ้าเราใช้คำสั่ง delay เข้าไปเนี่ย จะทำให้โปรแกรม error หรือว่าโปรแกรมค้างนะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่ง milli นะครับ ในการช่วย ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ digital write นะครับ I control เป็น RS transmit นะครับ หรือว่าเป็น high นะครับ เป็น ส่งข้อมูลนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันส่งข้อมูลนะครับ ในฟังก์ชันส่งข้อมูลผมได้เขียนไว้อีกแท็บหนึ่งนะครับของ temperature ก็คือตัวนี้นะครับ ส่งข้อมูล ตัวนี้ก็คืออธิบายโดยภาพรวม จะเป็นการแปลงข้อมูลของอุณหภูมินะครับ ให้เก็บในรูปแบบ array นะครับ ส่งไปนะครับ เพราะว่าการส่งแบบ array เนี่ย จะทำให้ชุดข้อมูลเนี่ยไม่หล่นหาย ก็คือไม่เสียหายระหว่างทางนะครับ แล้วก็สามารถระบุได้ด้วยว่าข้อมูลชุดที่เราส่งไปเนี่ย มันคือ address อะไรประมาณนั้นครับ ตัวความชื้นก็เหมือนกันครับทำเช่นเดียวกัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นการพิมพ์ออก Serial Monitor นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโค้ดฝั่ง Arduino นะครับ ส่วนโค้ดฝั่ง NodeMCU นะครับ ก็จะมี Blynk นะครับ เพราะว่าเราจะส่งค่าขึ้น Blynk เราก็ต้องมีตัว library ของ Blynk ด้วยครับ แล้วก็มี ESP8266 Wifi นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับเชื่อมต่อ Wifi ก็มี Blynk Simple ESP มี Software Serial นะครับ มี y.h ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันเลย เหมือนกันกับตัว Arduino Uno นะครับ การประกาศกำหนดขานะครับ ขา TX ขา RX นะครับ D5 D6 นะครับ ก็คือที่ได้ต่อไว้ตามรูปวงจรนะครับ ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการใช้ Blynk Timer ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการหน่วงเวลาในการส่งค่าขึ้นแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ มี char Authenticate นะครับ ก็คือตัวเลข Authenticate ที่เราจะได้จากแอป Blynk นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ Authenticate ก็คือเราจะส่งไปที่อีเมลก็ได้ หรือว่าจะ Copy แล้วก็ส่งไปที่แชทหรือที่อะไรก็ได้นะครับ จะอยู่ในตัว Blynk นะครับ รหัส Authenticate นะครับ โอเค จากนั้นก็จะมีตัวชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ ที่เราต่อ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือประกาศตัวแปร array นะครับ ไว้เก็บข้อมูลของความชื้น แล้วก็เวลาที่เรารับอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นมาจากตัว Arduino นะครับ มันก็จะมาเก็บในนี้ แล้วก็จะมาแปลงกลับคืนเป็นอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ใน void setup ก็จะมีเหมือนกันนะครับ serial begin อันนี้เป็นฟังก์ชัน connect Wifi นะครับ ตัวนี้ผมได้เขียนไว้อีกแท็บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ connect Wifi ก็ถ้าเกิด Wifi ไม่มี Wifi connect มันก็จะวนอยู่อย่างนี้เรื่อยนะครับ ในคำสั่ง while นะครับ จนกว่าจะ connect Wifi สำเร็จนะครับ ถึงจะออกจากคำสั่ง while นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ว่า Wifi connected นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ serial RS485 serial begin นะครับกำหนดอัตราการเชื่อมต่อข้อมูล ตัวนี้ก็ขา control นะครับ direction control ของตัว RS485 นะครับนี่เป็น output เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น Blynk Begin นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเริ่มต้นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Blynk ครับ ตัวนี้เป็น LED built-in ครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นหน่วงเวลาในการส่งข้อมูล ขึ้นแอป Blynk แล้วก็หน่วงเวลาในการรับข้อมูลจากตัว Arduino Uno นะครับ ตัวนี้ 2 วินาที Timer set interval 2000 L นี่ก็คือ 2 วินาทีนะครับ แล้วก็อ่านอุณหภูมิ ความชื้นก็เหมือนกัน ประมาณนี้ ใน while loop ก็จะมีแค่คำสั่ง RS485 control direction control ให้เป็น receive นะครับ หรือว่าให้รับครับ แล้วก็จะมี Blynk run แล้วก็ timer run แค่นั้นเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันรับข้อมูลก็อยู่ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่งของ Arduino นะครับ รับข้อมูล แต่ว่ารับมาเป็น array แล้วทีนี้ก็จะแปลง array นะครับ โดยใช้คำสั่งนี้ กลับมาเป็นค่าอุณหภูมิเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาส่งขึ้นมาที่ตัวแอป Blynk นะครับ นี่ครับคือคำสั่งที่ใช้ส่งมาที่แอป Blynk นะครับ V0 หรือว่า Visual Pin นะครับ ตัวนี้นะครับ V0 V0 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ V0 ส่วนความชื้นนะครับ V1 V1 ความชื้นก็คือตัวนี้นะครับ V1 เป็น Visual Pin นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค Serial Flush นะครับ ก็จะทำการ ลบข้อมูลชุดเก่าทิ้งนะครับ เพื่อที่จะรอรับข้อมูลชุดใหม่มานะครับ Serial Flush โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Serial Monitor ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น ฝั่งที่รับมาจาก ตัว Arduino Uno นะครับ อันนี้เป็นของ NodeMCU นะครับ ส่วนของ Arduino นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ จะอ่านค่าออกมานะครับ เหมือนกันเลย ส่งค่ามา ครับ จะเห็นว่าข้อมูลที่ส่งมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับในการ ใช้งานตัวโมดูล RS485 นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถ นำไปประยุกต์ใช้งานกับ อุปกรณ์อื่นๆได้ มากมายนะครับ การเชื่อมต่อแบบนี้ ซึ่งอย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะครับ โมดูลนี้สามารถเชื่อมต่อได้ไกลถึง 1,200 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยมีความเสถียรสูง ส่วน สายสัญญาณที่เราจะ ต้องทำการเชื่อมต่อเนี่ย ถ้าจะให้ดีต้องเป็นสายแลนนะครับ หรือว่า สายโคเอ็กเชียล ที่เขาบอกว่าสายตีเกลียวนะครับ สายคู่ตีเกลียว นะครับ เพราะว่าจะลดสัญญาณ รบกวนหรือว่าน้อยได้ดีนะครับ เพราะว่าเราต่อระยะสั้นๆแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็น สัญญาณรบกวนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าต่อในระยะทางไกลๆนะครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยหรือว่า อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วน Code โปรแกรมแล้วก็ รูปการต่อวงจรเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานไปดัดแปลง หรือว่าไปแก้ไขได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ หากทุกท่านชื่นชอบ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามี ความรู้ใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ให้ทุกท่านเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ